นี่เฮือกำลังทาสีครับ ประกอบใหม่พร้อมนะครับ
หัวกลางต้องแบบนี้แหละตั้งง่าย
ค่าประมาณเท่าไหร่นะ
หัวตัวนี้
โอ้ยจับกว่าถนัด สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ วันที่แปดพฤษภาคมสองห้าหกห้าครับเอามาอู่ต่อเรือช่างอินทรีครับ หลังจากผมติดโควิดครับ <laughs> ติดโควิดหยุดไปสิบมื้อ เพิ่งครบกำหนดนะครับ ออกมามื้อนี้นะครับ <laughs> สิบมื้อโดนคัก เอาไปเบิ่งบรรยากาศในอู่ครับ เอาไปทีละอย่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังเขาไปเบิ่งกับช่างนะครับ คำหยาดยังบ่ได้ไปนะครับ คำหยาดยังอยู่อยู่นะครับ อ่าท้ายยังไม่ได้ปิดนะครับ ส่วนท้ายยังไม่ได้ปิด หนุ่มเมืองบัว โอเค ไปทางไหน เฮืออุบลครับ มี มีเก็บร่องครับ เฮืออุบลยัง ยังอยู่นะครับ โอ้ นี่เฮือกำลังทาสีครับ ประกอบใหม่พร้อมนะครับ อันนี้เพจคำมูลครับ ถ้าพูดก็มีประกอบใหม่ อืม ไม่ใช่ เฮือประกอบใหม่บ่ครับ หรือว่าเฮือแต่ใสนี่ ประกอบใหม่ โอ้
หนองบัวลำภู
อืม
เป็นเฮือ อยู่บ้านเขาเจ้านะ เรือกลางเขาเจ้า
โอ้ เออ
เรือกลาง
เรือกลาง
แล้วก็คนพายไปพาย
อ๋อ อ๋อ โอ
เรือกลางของตำบลก็ได้
้ โอ้ รูปทรงคือ บ่คือลำอื่นๆ
พักเป็นเด็กอะไร
<laughs> หัว หัวคือเป็นนั่น คือบ่เรียวบ่จังขึ้นลำก่อนๆที่เฮ็ดมาซะดอก <laughs> เป็นปุ่มๆ <laughs>
มันว่ามันยังนั้นมุนว่ะ
เออเพราะแต่ก่อนสิเรียวๆเนาะเฮ็ด
อืมแต่ก่อนเห็นเลี้ยว
เออ อันนี้เฮ็ดทรง
นี่ราคาบท ลวดไปได้เพื่อน
โอ้แต่แต่แต่ว่าก็สินั่งได้ตั้งแต่ขั้นแรกพุ่นเด้นี่
แล้วแต่พูดนะ
เออ หนึ่งสอง
นั่งสิบคนเนอะ
เจ็ดแปดเก้าสิบป่ะ
สิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ดขันนั่งสิบคนอ๋อ อืม เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ แปลกตา
เนี่ยเนาะ
เออทรงนี่บ่ บ่
เป็นเรื่องจะไปเรื่องกลาง
เออ
เราจะไปเห็นเรื่องกลางให้อย่างไร
เออ
มันก็เลยใหญ่ๆเนาะ
เออ
เรื่องกลางต้องแบบนี้แหละตั้งง่าย เราไปแข่งไปยังเนาะ
อา อา
ไปทำเรือ
โอ้นี่ นี่ต้องเป็นโคนแน่ๆครับ อ๋อ อ๋อก็เลยเฮ็ดเป็นทรงออก ใหญ่ๆจักหน่อย
แม่น
อ๋อ เฮ็ดจักมือแล้วนี่ลำนี้
จำบ่ได้ครับ
จำบ่ได้
บ่ฮอดสิบมือหรอ
มีขึ้นใหม่อีก
สี่ลำครับ
ขึ้นมาอีกสี่ลำ
หมดแล้วทั้งหมดนี่สี่ลำ
ทั้งหมดสี่ลำอ๋อน่าเฮ็ดแบบแบบนี้นี่
แม่น
โอ้ ส่งหม้องเดียวกันหมดเลย
อืม
อ๋อสี่ลำ สีเด้คือกัน
อืม ครับสี่
<laughs> สลับสีแต่ว่าทรงนี่คือกันเป๊ะ อ๋อ
เอาไปเอาไปไปแข่งงานเอาไปงานในตำบลเขาเจ้านะ
อ๋อก็คือเอาเรือเนี่ยมาแข่งเลย
แหม มันเป็นเฮือเทศบาล
อืม
บ่แม่นเฮือไปแจก
อืม
เขาไว้ภายในงานกีฬางานอย่างเขาเจ้านะ
อืม
เทศบาล
คล้ายๆกับเรือกลางเอาไว้เป็นเรือกลางเลยเอาไปใส่
แม่นครับ
อ๋อ
รุ่นงานน่ะช่วงนี้ฉันบ่ได้นั้น
อ่า
เฮ้ยช่วงนี้ทำเรือสิบสองก่อน
โอ้เรือสิบสอง <laughs> โอเคผมรู้ละครับ อืม นะครับ รูปทรงเรือก็จะออก เอ่อ บ่เรียวนะครับเป็นเรือ ทรงหนาๆจักหน่อยนะครับ ก็ต้องเบิ่งความสมดุลครับกับการนั่งได้นะครับ นั่งได้ตั้งแต่ขั้นแรกจนขั้นสุดท้าย <coughs> เฮ็ดทั้งหมดสี่ลำครับนี่เห็นหนึ่งสองสามแล้วครับ <laughs> อ่ะถ้าเบิ่งทั้งพูดอีกลำหนึ่งครับ อีกลำหนึ่งครับ อุ้ยสามนะครับสี่ลำนะครับ อ่าเนี่ย ก็กำลังจะเซ็ตสองลำครับ เอ๊ะเรือสิบสองตรงนี้หายไปไส อ๋อนี่เรือสิบสองเอาขึ้นนี่ครับ อันนี้เรือที่ เอาขึ้นนี่คือกัน <laughs> เนี่ยครับ
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
เก็บแล้ว
สีคือห้าโมงเลย
อ๋อ
ห้าโมงเลยเรือต้องสี
เสร็จ อ่า ข้างบนเรือเมืองเลยครับ อ่า ทรงเดียวกันเป๊ะนะครับ อ่าเพราะว่ามันต้องคือกันเด้เป็นเรือกลางนะครับ มันจึง <laughs> บ่ได้เว้าให้กัน <laughs> ว่าเป็นน้ำเรือนะครับ อ่า ต้องเป็นบล็อกเดียวกันครับอืม กำลังจะเสร็จสองลำนะครับแล้วก็มี อีกสองลำกำลังประกอบนะครับ เดี๋ยวจังถามราคาเพิ่นครับว่าเท่าใดนะครับ เพชรขมูลนะครับ เพชรขมูลเนี่ยเอากาบออกครับ ลือท้าย สายบัวทองยังบ่ได้ขยับครับ อ่า
แล้วต่อกลางเนาะ เป็นประเภทนี้เลย ต่อกลางนะแต่ว่า ระวัง เดี๋ยวมันน่าจะ
สิบสอง
อยู่แล้ว
ความยาวเรานี่เท่ากับเพื่อพวกกันสิบสองทั่วไปบ่ บ่เฮาเนาะ
สิบห้าเมตร
สัตว์ สิบห้าเมตรตอนนี้อืม
สิบคน เออสิบคน สมัยแต่ก่อนสิบห้าเมตร
อืม
คือแบบนี้
อืม
มันครอบกว้างง่ายๆได้
อ๋อ
อ้วนดี
<laughs> ถ้าเห็ดเรือเป็นราคาประมาณเท่าไหร่
โอ้ตัวนี้ตัวนี้สี่หมื่น
สี่หมื่นต่อลำเนาะ สี่หมื่นครับ
ฮะ
อ่าโอเคครับ มาสรุปกันเลยครับ สรุปกัน เอ่อ ตอนนี้สร้างก็เร่งเฮือ เร่งเฮือกลางเนาะเอิ้นว่าเฮือกลางแล้วกันเฮือกลางสี่ลำครับ ของหนองบัวลำภูนะครับ ก็มีลำนี้กำลังทาสีครับลำนั้นก็ ทาสีเหมือนกันนะครับ อีกสองลำกำลังประกอบนะครับ น่าจะเร่งให้เสร็จนะครับเร็วๆนี้นะครับ ลำอื่นๆยังบ่ได้ขยับออกจากอู่นะครับ อ่ายังบ่ได้ขยับออกจากอู่นะครับ อืม เนี่ยเพชรคำมูล สายบัวทองเงืออุบลจังซี่ นะครับคำหยาด ยังบ่ได้ขยับออกจากอู่เลย อ่า โอเคเอาพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันมื้อมื้อใหม่ครับ มื้อนี้ก็เอา ส่ำนี้ก่อนนะครับอ่าเพิ่ง ห่างหายกันไปสิบมื้อครับ อ่าโอเคเดี๋ยวน่าจะ น่าจะได้ดูกันเรื่อยๆแหละครับบัดนี้นะครับเพราะว่า โรคภัยก็บ่น่าสิมา สิบ่เป็นฮอดสองเทื่อดอกผมก็ดิ <laughs> ก็อยากโพดกันนะเป็นฮอดสองเทื่อแล้ว <laughs> เอา โอเคเดี๋ยวเจอกันมื้อต่อไปครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ยังติดตามกันอยู่เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ เดี๋ยวมีหยังสิมาอัปเดตผ่านปันเบิ่งอีกโอเคครับสวัสดีครับ